สวัสดีนะครับ อยู่กับพี่สันนะครับผมคนโคกรถไถทองคำนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม พี่เบิ้มยักษ์ใหญ่จอห์นเดีย 155เขาบอกว่าวิ่งบนหลังถนนนี่ผมขี่มอไซค์ตามแทบจะไม่ทันนะครับไวมาก โอ้โหแผ่นดินสะเทือนนะครับ โอ้ <laughs> ใหญ่มาก เห็นบอกว่า เจองานไม่หมูนะครับใครมาไถไว้ไม่รู้นะครับผม ปกติแล้ว ไร่อ้อย ลากผานสาม ก็จะ มีเกรดเดอร์ ตามตบท้ายนะครับ โอ้เดินยากมาก ดินฟูดีนะครับ โอ้โหเดินตามไม่ทันอีกแล้วพี่สันนะ โอ้เดินอย่างยาก <laughs> ดินมันฟูนะครับท่านผู้ชม โอ้ หนักเอาเรื่องนะครับ ขออนุญาตไม่วิ่งตามนะครับเพราะว่า ดินมันฟูจัดนะครับเดินตามไม่ไหวนะครับ แย่เลยอย่าว่าแต่รถเลยคนยังเดินยังลำบากนะครับ ถอดรองเท้าแล้วนะเนี่ย พี่สันใช้ ของนอกโลกนะครับ <laughs> ดาวเทียม <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อนันยางนะครับ <laughs> กว่าจะได้แต่ละคลิปก็ลำบากเหมือนกันนะครับ <laughs> เจอง่ายก็ดีไปนะครับ <laughs> อะไรเจอยากๆแล้วไม่มีคนดูไปอีกเนี่ย <laughs> ต้องรอขากลับอย่างเดียวนะครับผม ยืนดักตรงกลางนี่แหละ วิ่งขวางร่องนะครับ หรือว่าตัดร่องเนาะปกติแล้ว ใครเจอตัดร่องนี่ วนแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันกระแทก อ้าวเป็นไรแล้วครับเกาะตอหรือเปล่า โอ้ย จะบอกให้ว่าแปลงนี้ตอเยอะมากนะครับผม เอาแล้ว เอ้ยอลังการงานสร้าง อยากจะขึ้นไปบนริปเปอร์แต่ว่ากลัวพลาดนะครับ <laughs> ถ้าล่วงเข้าไปก็เรียบร้อยเลย ล่วงไปแล้วก็บด ฝังไปในนี่แหละในแปลงอ้อยนะครับ รับรองว่าไปสรรสาบสูญนะหาไม่เจอแน่นอนนะครับ เข้าป่ากล้วยไปเลยนะครับ โอ้21ไร่นะครับผมแปลงนี้นะ21ไร่ก็เท่ากับว่าคูณ2ก็เป็น42ไร่นะครับเพราะว่าไปกลับเนาะ42ไร่ทั้งวันนะครับผม ไร่ละ400น่าจะ400นะผมเคยถาม พี่เขาอยู่ประมาณ400ครับระเบิดดิน400หรือ300 400นะอ่ะ4ก็4เอ้ย ต้องจัดท่อซิ่งแล้วลูกพี่ <laughs> เป็นรถจากโรงงานน้ำตาลนะครับ ถ้าออกมาข้างนอกพื้นที่แบบนี้ก็จัดท่อพกมาสักใบ พอแต่เข้าโรงงานก็ใส่ท่อให้เขาคืน ไร่ละ442ไร่ 4 4 16 16,000 16,800ทั้งวันนะครับ ขอบอกว่าทั้งวัน ค่าอัตราบริโภคเชื้อเพลิงน้ำมันนี่ก็น่าจะประมาณไร่ละ5ลิตรนะครับผม5ลิตร42ไร่ก็ตกไป5 4 20เดี๋ยวผมคิดดูก่อนนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้เก่งเลขคณิต นะครับผม5 4 20 200ลิตร น่าจะประมาณ200ลิตรนะครับถังหนึ่งก็เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ 6,000 เนาะ 6,000 กว่าๆนะครับ 6,200 หมดน้ำมันไป1ถังนะครับ โอ้ก็เหลือวันละเป็นหมื่นอยู่นะพี่น้องนะครับ <laughs> จะออกสไตล์ป๋าเจริญชาติเอ้ยเฮ้ยป๋าชาติเจริญทรัพย์ <laughs> เหลือวันละเป็นหมื่นนะครับผม อันนี้ก็น่าจะ ตอนนี้ก็4 โมงแล้วนะ มาลงงาน4 โมงเช้านะครับ ตอนนี้4 โมงเย็น หมดไปแล้ว6 ชั่วโมงเต็มๆนะครับ ถ้าจะเสร็จนี้ผมว่าน่าจะ โอ้ ไม่น่าจะเสร็จนะครับท่านผู้ชมวันนี้ หรือว่าจะเสร็จก็มืดเลยนะครับ รายได้งามอยู่นะใครจะจัดนะครับ ราคาก็ ตัวเปล่าก็โอ้โห หลายล้านเหมือนกันนะครับประมาณ เห็นพี่เขาก็ซิบมาประมาณ 4-5 ล้านนะครับ ต่อคัน 4-5 ล้านโอ้โห แพงเหลือเกิน <laughs> 4 ล้านผมไปซื้อโกเบ มาจอด <laughs> เฮ้ยมาทำงานคนละอย่างกันนะครับผมอันนี้มันไม่ใช่งานแมคโครนะครับอันนี้เป็นงานรถไถ ซื้อรถไถมาจะใช้ไม่ตรง ประเภทงานก็ไม่มีงานนะครับ โอ้โหพี่ลงมิดด้ามเลยนะครับผม เอาจนสุดนะครับประมาณ80 เซนถึง90 เซนนะครับสำหรับริปเปอร์ กดให้มิดเลยนะครับ บางคน กระซิบมาว่าที่ว่าเขากดมิดเพราะว่าเห็นกล้องนะครับ ที่เวลาผมไปจ้างไประเบิดเนี่ยไม่เห็นกดมิดแบบนี้เลยว่ะ <laughs> อันนี้พี่เขาไม่ได้ เฉพาะเห็นกล้องนะครับอันนี้ผมแอบดูอยู่นะเขาก็กดมิดจริงๆนะครับ ท่านใดจ้างไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับผม ใครจะจ้างก็ ติดต่อไปที่โรงงานน้ำตาลนะครับ อันนี้ของเฒ่าแก่ ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะแต่ว่าก็เป็นเฒ่าแก่ถือว่าใหญ่ ใหญ่เลยแหละในเขตบ้านพิสันนะครับในเขตจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม มีรถเยอะ เยอะมาก แต่ว่าจะมีแค่ในตระกูล108นะครับ ใหญ่สุดแค่108ไม่ได้จัดถึงใหญ่ๆขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวเล็กๆขนาดนั้นมาลงริปเปอร์ก็ ไม่ค่อยได้ลึกเท่าไหร่เนาะ อ้อยนี่คือยิ่งลึกยิ่งดีนะครับ เอ้ยยกรอบเลย โอ้โห ไอ เอาไว้สุดหัวงานเลยนะครับ มองดูในกล้องนี่อาจจะตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่ว่ามาดูใกล้ๆแล้วใหญ่มาก เอาง่ายๆว่า L50 นี่ เฉพาะล้อหน้านี่ก็เท่าล้อหลังแล้วนะครับ ใหญ่มาก ก็ไม่เท่าอ่ะก็ถือว่าเกือบๆนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าพี่สันโม้อีกแล้ว <laughs> ไป <laughs> ดีนะถ้าเป็นรถใหม่นะครับอยากให้ฟอร์ดมาลงลึกๆแบบนี้นะครับอยากจะฟังเสียงนะครับผมฟอร์ดคุณปู่กับเก่าเนี่ยเสียงน่าจะลั่นดีนะครับ อ๋อ เกาะตอหรือเปล่า แล้วเกาะตอแล้วขาหักนะครับ กระชากกันเลยนะครับ <laughs> ตอเอามาอยู่แล้ว โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ